สบายดีสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะพามาย่างเลาะแคมของ เพราะว่าเป็นอ่ามื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะก็ดนแล้วที่ว่าเราบ่ได้มาย่างเลาะแคมของนี้ ซึ่งว่าย่างเลาะแคมของนี้ไปเนาะอ่ามื้อนี้จะอากาศจะออกเย็นๆหน่อยนึงเนาะฝนใกล้จะตกเพราะว่าอ่าในช่วงนี้เนาะก็อยู่ในช่วงหน้าฝนคือเก่า และหลังจากที่ว่าเรามาย่างเลาะบริเวณแถวแคมของนี่เนาะเราก็จะเห็นอ่าคนมาเต็มเลยทุกๆมื้อเนาะทุกๆมื้อคนมาเต็มแบบนี้เลย ซึ่งส่วนหลายที่เราเห็นแล้วนี่ส่วนหนึ่งจะเป็นคนลาวและอีกส่วนหนึ่งเนาะจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่าเข้ามาจากต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นไทยฝรั่งแล้วก็พวกอ่าอินเดียเนาะแต่หลักๆเลยเราเห็นจะเป็นไทยไทยนี่ถือว่าหลายหลายเลยแหละไทยที่เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็เข้ามาย่างเลาะตลาดแคมของลาวนี้เพราะว่ามันเป็นอ่าตลาดขายเครื่องในช่วงกลางคืนเนาะมันจะเปิดตั้งแต่อ่าสี่หาห้าโมงจนฮอดอ่าพู้นแหละสิบเอ็ด สิบสองโมงกลางคืนพู้นแหละเนาะประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงกลางคืนแล้วเขาก็จะปิดเนาะและอีกโซนนึงก็หรือว่าอีกแห่งนึงก็จะเป็นสีหอมเนาะเซ็นเตอร์พอยต์อ่ะสีหอมเซ็นเตอร์พอยต์เนาะก็จะอยู่ถัดจากตัวนี้ไปบ่ไกลปานใดและมื้อนี้เราอ่ามาให้เบิ่งแต่ภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่ในแคมของเนาะเพราะว่าอ่าเรามาซื้อเครื่องน้อยนึงแล้วก็มาเลาะเบิ่งแหน่แล้วก็พาเขาเจ้ามาเลาะแหน่อ่าคือหลายคนก็น่าจะเห็นว่าเครื่องนี้มีทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้มีทุกรูปแบบที่ต้องการเลยมีตั้งแต่พวกประเภทเสื้อผ้าพวกอ่ากระโปรงกระเป๋าพวกเครื่องประดับประดาอย่างเช่นกะบัดนี้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็มีเครื่องอย่างเช่นอ่าโมงหรือว่าอิหยังก็มีเนาะแถวนี้เนาะบริเวณแถวอ่าตลาดแคมของกลางคืนนี้เนาะตลาดอ่าเขาเอิ้นว่าหยังวะอ่าตลาดกลางคืนเนาะอ่าตลาดกลางคืนที่อยู่อ่าบริเวณดอนจันตัวนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่าดอนจันเนาะซึ่งยามบุญช่วงเฮือก็อยู่ในช่วงบริเวณแถวนี้แหละเพราะว่าอ่าเราอยู่ติดแคมของนี่ตัวนี้จะติดติดแคมของเลยแล้วก็แต่ละปีของบุญช่วงเฮือเนาะเขาเจ้าจะจัดอยู่บริเวณแถวนี้แหละและโซนทั้งที่ว่าขายเครื่องนี้ก็จะเป็นโซนร้านขายเครื่องร้านบูธร้านอิหยังต่างๆเนาะซึ่งว่าบริเวณแถวนี้นี่เป็นที่ที่ว่าคนมาหลายที่สุดในช่วงกลางคืนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะมาเดินอ่าพาลูกพาหลานมาลิ้นเนาะมาย่างลิ้นย่างเลาะผ่อนคลายบางคนที่ว่าเลิกเวียกเลิกงานมาเนาะก็เลิกเวียกมาแล้วก็ย่างเลาะบริเวณแถวนี้เพราะว่ากลางคืนนี้หลักๆเลยจะมีแคมของนี้กับสีหอมเนาะที่ว่าคนหลายสีหอมนี่จะเน้นทั้งเรื่องของของกินของกินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทางสีหอมนี่สีหอมจะเป็นประเภทเกี่ยวกับอาหาร อาหารเลยอยู่สีหอม แต่ว่าอยู่นี่จะมีทุกอย่างเลยก็คือมี ตัวนี้มันจะเป็นโซนของขายเครื่อง อ่า ประเภทของเครื่องใช้เครื่องสอยเครื่องนุ่งของถือเนาะ ประเภท อ่า เครื่องเคสโทรศัพท์หรือว่า อ่า อิหยังต่างๆที่เป็นของอุปกรณ์เสริมเนาะ และอีกโซนหนึ่งจะเป็นเครื่องเป็นอาหารการกินเนาะ มันจะอยู่อีกทางทางข้างหลังของเรา และตัวนี้เราก็ได้ย่างแต่ในบริเวณขายเสื้อผ้ากับขายอุปกรณ์ของโทรศัพท์ของคอมอิหยังต่างๆเนาะ ของอุปกรณ์เสริมว่าง่ายๆซะประเภทขาตั้งกล้องประเภทอิหยังประมาณนี้ และก็ต่อมาเราจะย่างมาบริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านขายเครื่องคือกันแหละ แต่ว่าทางข้างเบื้องขวาเรานี่จะเป็นบ่อนที่ว่ามีเด็กน้อยลิ้นเนาะ แต่หลักๆเลยบ่อนเด็กน้อยลิ้น อ่า จะบ่แม่นตัวนี้ บ่อนเด็กน้อยลิ้นเนาะ มันจะถัดลงไปอีกบ่อนหนึ่งที่ว่าเราย่างข้ามทางลงไปพู้นเนาะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือภาพบรรยากาศยามกลางคืน และหลักๆเลยเราเห็นนักท่องเที่ยวนี่คนไทย หลักๆแม่นคนไทย เพราะคนไทยเขาจะมาเป็นกลุ่มเนาะ เพราะเราเห็นเมื่อคืนนี้คนไทยนี่หลายอีหลี แบบว่าเป็นกลุ่มย่างเข้ามาเลยย่างมาเป็นกลุ่ม คือเราย่างไปทางซ้ายทางขวาแต่ก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวที่ว่าเป็นคนไทยเลย รองจากคนไทยก็จะเป็นจีนเนาะที่ว่าย่างตะเลาะเลาะตลาดแคมของนี่ เป็นจีนแบบประเภทแบบว่าเขาเจ้าเลิกเวียกแล้วเนาะ เขาเจ้าจะอุ้มลูกอุ้มหลานมาย่างเล่นแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นบ่อนที่สิเอิ้นว่าผ่อนคลายก็ได้เนาะ แต่ตลาดแคมของนี่ถือว่าเขาเจ้าจัดสรรใหม่เนาะ ตอนนี้แม่นกว้างขึ้นกว่าเก่า จากที่ว่าเราได้ไปตั้งแต่ช่วง อ่า สองเดือนก่อนเนาะ ช่วงสองเดือนก่อนนี่เขตนี้นี่ยังบ่มีบ่อนมาขายเลย และตอนนี้เพิ่นกำลังขยายออกขยายออกแบบรู้สึกว่ากว้างไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าใกล้จะต้อนรับ อ่า บุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์เนาะ ก็จะน่าจะมื้อออกพรรษานี้ สำหรับผู้ใดที่ว่าเป็น อ่า คนที่ว่าอยากเข้ามาเที่ยวลาวเนาะ ในช่วง อ่า นี้เนาะ ช่วงเข้าพรรษา ช่วงออกพรรษานี่สามารถมาเที่ยวบุญช่วงเฮือได้ เพราะว่าน่าจะเป็นมื้อออกพรรษานี่แหละบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์เนาะ เพราะ อ่า นักท่องเที่ยวหลายคนก็มีที่ว่า inbox เข้ามาถามในเพจของเราว่า อ่า สถานที่นี้สถานที่นี้มีงานบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ คือสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยที่ว่าอยากเข้ามาเที่ยวลาวเนาะ ก็คือมื้อบุญช่วงเฮือเป็นงานประจำปีของนครหลวงเวียงจันทน์เราอยู่แล้วเนาะ หรือว่าแต่ละสถานที่แต่ละแขวงแต่ละเขตเนาะจะมีบุญช่วงเฮือนี่อยู่แล้ว เขาเอิ้นว่า อ่า บุญออกพรรษาเนาะช่วงนี้เนาะ บุญออกพรรษานี่มันจะหลายหลายอีหลี มีทุกเขตทุกแขวงเนาะ คือ อ่า หลักๆเลยที่คนจับตาจ้องมองก็คือมี อ่า หลวงพระบางเนาะ มีบุญช่วงเฮือหลวงพระบางแล้วก็หลังจากแล้วบุญช่วงเฮือหลวงพระบางแล้วก็ต่อมาเขาเจ้าจะจับตาตัวนี้ก็คือบุญช่วงเฮือนครหลวงเวียงจันทน์บุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์นี่แหละเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเข้ามาเที่ยวอยากเข้ามาลิ้นเนาะในบริเวณ ในบริเวณนครหลวงนี้ก็สามารถเข้ามาได้ และบุญช่วงเฮือนี้จะเปิดกว้างแบบ ใหญ่ใหญ่อีหลี คือปีแล้วนี้ที่เราได้ไปเนาะก็ถือว่า เป็นงานที่ว่าใหญ่ใหญ่อีหลี นักท่องเที่ยวหลายคนก็น่าจะอยากเข้ามาแต่ก็มีหลายคนเนาะที่ว่าว่าอ่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนาะส่วนหลายเขาเจ้าจะว่าว่าเข้ามาเที่ยวลาวแล้วย้านถูกกฎหมายจั่งซั้นจั่งซี้เนาะอันนี้คือถ้าเรามาแบบถูกกฎหมายแบบบ่ผิดกฎหมายเนาะจะบ่เป็นหยังจะบ่มีผลกระทบต่อเราเลยเราก็เข้ามาเที่ยวแบบปกติเลยเนาะเพราะว่า อ่าผ่านมาคนที่ว่าคือมีประเด็นหนึ่งที่ว่า อ่ามีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะมาพักอยู่ในเรือนของคนลาวนี้เนาะก็คือ เพิ่นนั้นบ่ได้เฮ็ดตามที่ว่ากฎหมายเราวางไว้เนาะก็คือ นอนเรือนคนลาวก็ต้องไปแจ้งปกสหรือว่าแจ้งอ่าผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนเนาะเพราะว่า มันจะเป็นการป้องกันประชาชนทั้งคนลาวเราแล้วก็ทั้งคนไทยเนาะเพราะว่า คนเรารู้หน้าบ่รู้ใจแม่นบ่ อันนี้แหละก็คือเราต้องมีกฎหมายตัวนี้ไว้เพื่อคุ้มครองประชาชนเราแล้วก็ อ่าเพื่อเฮ็ดให้ถูกระเบียบการ สำหรับผู้ใดที่ว่าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะคันคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องเราแหน่เด้อขอขอบใจสำหรับทุกคนที่ว่าเข้ามารับชม